และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นยากอบและยอนบุตรของเซเบดีเข้ามาทูลพระเยซูเจ้าว่าพระอาจารย์ ข้าพเจ้าทั้งสองปรารถนาให้พระองค์ทรงกระทำตามที่ข้าพเจ้าจะขอนี้ พระองค์ตรัสถามว่าท่านปรารถนาให้เราทำสิ่งใด ทั้งสองทูลตอบว่าขอโปรดให้ข้าพเจ้าคนหนึ่งนั่งข้างขวาอีกคนหนึ่งนั่งข้างซ้ายของพระองค์ในพระสิริรุ่งโรจน์เถิด พระเยซูเจ้าตรัสว่าท่านไม่รู้ว่ากำลังขออะไร ท่านดื่มถ้วยซึ่งเราจะดื่มได้ไหม หรือรับการล้างที่เราจะรับได้หรือไม่ ทั้งสองทูลว่าได้พระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าถ้วยที่เราจะดื่มนั้นท่านจะได้ดื่มและการล้างที่เราจะรับนั้นท่านก็จะได้รับ แต่การจะนั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะให้แต่สงวนไว้สำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ เมื่อได้ยินดังนั้นอัครสาวกอีกสิบคนรู้สึกโกรธยากอบและยอน พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกเขาทั้งหมดมาพบตรัสว่าท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่าคนต่างชาติที่คิดว่าตนเป็นหัวหน้าย่อมเป็นเจ้านายเหนือผู้อื่น และผู้เป็นใหญ่ย่อมใช้อำนาจบังคับ แต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นคนที่หนึ่งในหมู่ท่าน ก็จงทำตนเป็นผู้รับใช้ทุกคน เพราะบุตรแห่งมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่นและมอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก วันนี้พระวรสารนบุญมาระโกบอกกับเราว่า ยากอบและยอนเป็นพี่น้องกัน และมาบอกพระเยซูเจ้าว่า พวกเราขออย่างหนึ่งจากพระองค์นะพระองค์ถามขออะไร ขอให้เราคนหนึ่งนั่งข้างซ้ายอีกคนหนึ่งนั่งข้างขวาในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ทั้งสองคนนี้คิดว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยจะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่นะผมขอให้เป็นเหมือนเสนาบดีฝั่งซ้ายและเสนาบดีฝั่งขวาได้ไหมนี่คือความโลภของคนทั่วๆไปนบุญมาระโกเอ่ยชื่อว่ายากอบและยอนเป็นคนขอ ในพระวรสารนบุญมัทธิวบอกกับเราว่า มารดาของยากอบและยอนมาขอพระเยซูเจ้าว่าถ้าพระองค์เข้าสู่พระสิริรุ่งโรจน์ให้ลูกชายฉันนั่งข้างซ้ายคนหนึ่งให้ลูกชายฉันนั่งข้างขวาอีกคนหนึ่ง พระวรสารสองฉบับนี้ตรงกันเหมือนกันเรื่องเดียวลูกชายนั่งข้างซ้ายและข้างขวาแต่ต่างกันคือมาระโกบอกว่ายากอบและยอนขอเอง ส่วนมัทธิวบอกแม่ขอให้ นั้นนักบุญสองคนนี้พระวรสารเขียนเนี่ยต้องมีคนหนึ่งเขียนเรื่องจริงอีกคนหนึ่งเขียนแบบปณีประนอม นั้นดูว่าใครเป็นคนเขียนจริงกันแน่คำตอบคือมาระโกพระวรสารในวันนี้น่าจะเขียนจริง ว่ายากอบและยอนเข้ามาขอด้วยตัวของเขาเอง ส่วนมัทธิวก็อาจจะเกรงใจ ยากอบและยอนกลัวว่าท่านจะเสียชื่อก็โยนบาปนี้กับมารดาของท่าน บอกมารดามาเป็นคนขอ ทำไมยากอบและยอน กล้าขอตำแหน่งนี้จากพระเยซูเจ้าเพราะต้องไม่ลืมว่า มารบิดามารดาของยากอบและยอนเนี่ยสันนิษฐานชื่อได้ว่าชื่อนางซาโลเม ที่เชิงไม้กางเขนมีหญิงชื่อนางซาโลเมด้วยในพระคัมภีร์เขียนไว้ นางซาโลเมนี้น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้อง มีศักดิ์เป็นน้องของแม่พระ งั้นยากอบและยอนเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระเยซูเจ้า การใช้เครือญาติคนใกล้ชิดจึงคิดว่าถ้าพระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่อย่าลืมนะผมเป็นญาติสนิทของพระองค์นะขอให้ผมนั่งข้างซ้ายและนั่งข้างขวานะนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองยากอบและยอนก็คิดว่า เขาทั้งสองเนี่ยเป็นศิษย์วงในของพระเยซูเจ้า อย่างน้อยยอนศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรัก แล้วมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญของพระเยซูเจ้าต้องมีศิษย์อยู่สามคนอีกเก้าคนอยู่ในบางเหตุการณ์บ้างไม่อยู่บ้างแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เป็นไฮไลท์สำคัญเนี่ยสามคนเนี่ยอยู่ตลอดก็คือยากอบยอนและนบุญเปโตร พวกเราจำได้ที่ภูเขาทาบอ ที่พระเยซูเจ้าเผยแสดงพระองค์ เสื้อพระองค์จำแลงกายแบบขาวผุดผ่องที่แห่งนั้นมีศิษย์สามคนคือยากอบยอนและนบุญเปโตร และในช่วงสุดท้ายชีวิตของพระเยซูเจ้าก่อนถูกจับหลังอาหารค่ำมื้อสุดท้ายที่สวนเกสเซเมนี พระองค์พาศิษย์ไปสามคนศิษย์สามคนนั้นคือยากอบยอนและเปโตร งั้นยากอบและยอนก็คิดว่าตัวเองเป็นศิษย์วงใน เป็นศิษย์ที่พระองค์ทรงรักนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองเป็นเครือญาติของพระองค์อีกนั้นเขาจึงกล้าที่จะขอตำแหน่งนี้ จากพระเยซูเจ้า ถามว่าทำไมยากอบและยอนจึงคิดมักใหญ่ใฝ่สูงและนบุญมาระโกก็มาประจานในวันนี้เลยว่าสองคนนี้อยากเป็นใหญ่ นั่นเพราะว่านบุญมาระโกเห็นว่า ก็ในเมื่อยากอบและยอนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักบุญเป็นคนทั่วๆไปเหมือนกับเราเนี่ยแหละก็อยากที่จะเติบโตในหน้าที่การงานอยากมีชื่อเสียงอยากมีเกียรติยศท่านก็ขอด้วยความอยากได้เช่นนั้น แต่หลังจากที่รู้ความจริงและเข้าใจหนทางของพระเยซูเจ้าแล้วทั้งสองก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนวิถีทางดำเนินชีวิตมาเป็นศิษย์ที่ดีของพระเยซูเจ้านั้นยากอบและยอห์นจึงเป็นตัวอย่างให้กับเราว่าทุกคนมีความผิดบกพร่องกันได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อรู้ว่าผิดบกพร่องแล้วค่อยๆปรับปรุงตนเองยากอบและยอห์นทีแรกก็ไม่เข้าใจแต่ค่อยๆสืบค้นค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆปรับปรุงตนเองจากคนที่อยากจะเป็นใหญ่กลายเป็นนักบุญในที่สุดนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองผลของการที่ยากอบและยอห์นขอตำแหน่งเบื้องซ้ายและเบื้องขวาคืออะไร คำตอบคือในกลุ่มอัครสาวกวงแตกทันทีพระคัมภีร์เขียนว่าศิษย์อีกสิบคน โกรธและไม่พอใจยากอบและยอห์นเป็นอย่างยิ่งเห็นไหมครับว่าเราอยู่กันสิบสองคนไอ้สองคนนี้แวะไปหาพระเยซูเจ้าบอกพระองค์ขึ้นบัลลังก์เมื่อไหร่นะผมซ้ายนะอันนี้ผมขวานะศิษย์อีกสิบคนรู้ลองคิดดูซิว่าในกลุ่มเดียวกันถ้ามีคนที่อยากจะมักใหญ่ใฝ่สูงทะเยอทะยานเนี่ยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมันจะเกิดขึ้นและองค์กรนั้นจะอยู่ไม่ได้และองค์กรนั้นจะแตก พวกเราเคยดูหนังภาพยนตร์จีนแบบสมัยโบราณไหมที่มีพวกฮ่องเต้จักรพรรดิอะไรเงี้ยนะที่ฮ่องเต้ก็จะมีมีมเหสีสนมหลายคนทุกอ๋องต่างๆก็แย่งชิงการจะเป็นบัลลังก์กันแล้วก็มีการเข่นฆ่าอ๋ององค์นั้นอ๋ององค์นี้แม้เป็นพี่น้องกันแต่ต่างมารดาต่างแม่กันเพื่อความเป็นใหญ่งั้นนี่คือกลุ่มของพระเยซูเจ้าพระองค์กลัวว่ากลุ่มของศิษย์พระองค์จะแตกเพราะอะไรศึกชิงตำแหน่ง เบื้องซ้ายและเบื้องขวากันพระองค์ก็จึงมาห้ามทัพบอกว่าพวกท่านทุกคนมีสิทธิ์เป็นใหญ่ มีสิทธิ์เป็นเบอร์หนึ่งด้วยกันทุกคน แต่สำคัญอยู่ดังต่อไปนี้ ในหมู่พวกท่านใครจะเป็นใหญ่ที่สุด ให้ผู้นั้นทำตนสุภาพที่สุด รับใช้ผู้อื่นแล้วเราจะให้เป็นใหญ่ที่สุด พระองค์เปลี่ยนใหม่สอนลูกศิษย์ของพระองค์ว่าอย่าแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ต้องแย่งกันทำความดี ต้องแย่งกันรับใช้คนอื่นไม่ใช่แย่งกันเพื่อเสนอหน้ามีตำแหน่งใหญ่โตเอาทำงานเพื่อให้มีคนชมย่อมชมชอบแต่แย่งกันบริการแย่งกันช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละและนั่นจะเป็นใหญ่ จึงเป็นที่มาของคำว่าผู้นำแบบผู้รับใช้นี่คือข้อคำสอนของพระเยซูเจ้าที่บอกกับเราในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีบวชพระสงฆ์ของมิสซังกรุงเทพสองคน เราเรียกพระสงฆ์ว่าศาสนบริกร บริกรคือผู้ที่มีที่บริการ ด้านศาสนาพิธีนั้นพระสงฆ์คืออะไรผู้รับใช้พี่น้องสัตบุรุษในด้านศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพี่น้องสามารถยกหูโทรศัพท์ไปเรียกพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ได้ถ้าเกิดญาติพี่น้องของพวกเราเกิดโคม่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงพยาบาล พระสงฆ์ต้องรับใช้เรายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นและนี่คือพระสงฆ์คือศาสนบริกร คือผู้บริการพวกเราในด้านศาสนพิธีนั้นพระสงฆ์คืออะไรคือผู้รับใช้พี่น้องในด้านศีลศักดิ์สิทธิ์นั้นพวกนี้จะมีพระสงฆ์อีกสองคนนั่นแสดงว่าพี่น้องจงชื่นชมยินดีอย่างน้อยมีอีกสองคนมาคอยบริการและมาคอยรับใช้พวกเรานั่นคือหน้าที่ของพระสงฆ์พระเยซูเจ้าจึงบอกกับเราในวันนี้ว่าบุตรแห่งมนุษย์ก็คือพระองค์ มิได้มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น โทษทีมิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่นนั้นผู้ที่เป็นพระสงฆ์นักบวชชายหญิงพวกเขาเหล่านั้นถูกเรียกมาเพื่อคอยรับใช้พี่น้องคอยช่วยเหลือพี่น้องในด้านศาสนาบริการนะฮะไม่ใช่พี่น้องเกิดขับรถไปยางแตกแล้วนู่นก็โทรเรียกพระสงฆ์ไม่ใช่นะรับใช้ด้านศาสนาบริการศาสนาพิธีไปส่งศีลไปอวยพรไปทำเสกบ้านให้เราอวยพรรถและอื่นๆนั่นคือหน้าที่ของพระสงฆ์ผู้นำแบบผู้รับใช้และพระเยซูเจ้าเห็นไหมพระองค์ล้างเท้าอัครสาวกเป็นเครื่องหมายของการแสดงออกถึงการรับใช้ งั้นพวกพ่อทุกคนมีหน้าที่รับใช้พี่น้องด้านศาสนาพิธีงั้นในวัดของเราก็มีเจ้าหน้าที่พ่อคนหนึ่งนะเอ่ยชื่อออกอากาศ ซะหน่อยแล้วกันนะนั่งอยู่ฝั่งนี้ชื่อพี่เพน งั้นถ้าเกิดพ่อชี้นิ้วสั่งพนักงาน ตะโกนด่าเกรี้ยวกราดใส่พนักงานพี่น้องก็เอาพี่เพนก็เอาพระคัมภีร์ตัวเนี้ย พิมพ์แล้ววางไว้โต๊ะพ่อ เขียนไว้ว่าผู้ที่อยากเป็นใหญ่ที่สุดจงรับใช้ผู้อื่นงั้นพี่เพนก็ต้องคอยเตือนพ่อว่าพ่อพ่อถูกแต่งตั้งมาให้เพื่อรับใช้โรงเรียนของมิซังนะพ่อถูกแต่งตั้งมาเพื่อคอยให้รับใช้เจ้าหน้าที่ในออฟฟิศนะพี่เพนก็เขียนอย่างนั้นเพื่อเตือนใจพ่อพอพี่เขียนพี่เพนเขียนเสร็จปึ้งเดือนหน้าพี่เพนก็ไม่ได้อยู่ให้พ่อรับใช้อีกต่อไป พ่อก็จะขับไล่พี่เพนออกไปเพราะมาอ่านมาตักเตือนพ่อต่อหน้าคนเป็นจำนวนมากนั่นพ่อพูดเล่นๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ที่เราทุกคนพระสงฆ์ทุกคนมีหน้าที่รับใช้พี่น้องเช่นเดียวกันเหมือนกับบิดามารดา มีหน้าที่ที่เหมือนกับคอยรับใช้ลูกของเรานั่นแหละคอยทำอาหารให้กับลูกของเราคอยเก็บเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าให้ลูกของเรา คอยล้างถ้วยล้างชามให้กับลูกของเราคอยแต่งตัวให้กับลูกของเราเห็นไหมเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นบิดาเป็นมารดาแต่เราคือผู้รับใช้ลูกของเราเพราะอะไรเรารักลูกของเราไงเพราะอะไรอ่ะเราเสียสละเพื่อลูกของเราไงงั้นพระสงฆ์มีหน้าที่ที่จะคอยรับใช้พี่น้องเพราะอะไรเพราะพระสงฆ์ก็รักพี่น้องทุกคนไงเพราะพระสงฆ์ก็อยากเสียสละตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าแต่การรับใช้ผู้อื่นไม่ใช่สงวนไว้สำหรับพระสงฆ์เท่านั้นคริสตชนทุกคนซึ่งเป็นศิษย์ติดตามของพระเยซูเจ้าเราได้รับบทบาทอันนี้เช่นเดียวกันบทบาทแห่งการเป็นผู้รับใช้ผู้อื่นนั้นอย่าลืมเราถูกเรียกมาเพื่อรับใช้ผู้อื่นด้วยความรักและด้วยความเสียสละ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว